เคยเห็นเรื่องราวที่คนตัวเล็กชนะไหม ไม่ใช่เพราะโชคแต่เพราะความมุ่งมั่นความคิดสร้างสรรค์ และความภาคภูมิใจล้วนนนนั่นแหละคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้ในขณะที่ทั่วโลกมุ่งความสนใจไปที่ประเทศใหญ่ๆ ที่ทุ่มเงินมหาศาลเข้าสู่การป้องกันประเทศและเทคโนโลยีประเทศไทยกลับค่อยๆพิสูจน์ให้เห็นว่าหัวใจและกลยุทธ์สามารถเอาชนะเงินและอำนาจได้ และในปี สองพันยี่สิบห้า โลกได้เห็นบางสิ่งที่น่าทึ่งช่วงเวลาที่งบประมาณเล็กๆทำให้ยักษ์ใหญ่ต้องสั่นสะเทือน ยินดีต้อนรับสู่ Thailand สองพันยี่สิบห้า เมื่องบประมาณเล็ก ชนะประเทศใหญ่เรื่องราวนี้เริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อน เมื่อทีมป้องกันประเทศและวิจัยของไทยต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้าย พวกเขาไม่มีทางใช้จ่ายได้มากกว่าประเทศอย่างจีน เวียดนามหรือแม้แต่เกาหลีใต้ช่องว่างของงบประมาณนั้นใหญ่มาก แต่แทนที่จะรู้สึกพ่ายแพ้ สิ่งที่ยิ่งใหญ่กลับเกิดขึ้นหลังประตูปิดวิศวกรไทยนักวิทยาศาสตร์และนักวางกลยุทธ์ทางทหารมารวมตัวกันด้วยภารกิจเดียว เพื่อสร้างสิ่งที่ไม่เหมือนใครมีประสิทธิภาพสูงจนสามารถเขียนกฎของสงครามยุคใหม่ขึ้นมาใหม่ได้ ไม่ใช่ด้วยเงิน แต่ด้วยสติปัญญาภายในปี สองพันยี่สิบห้า ผลลัพธ์ของความทะเยอทะยานที่ซ่อนอยู่นั้นเริ่มปรากฏ ประเทศไทยเปิดเผยระบบที่ไม่ต้องพึ่งพางบประมาณจำนวนมาก หรือเทคโนโลยีจากต่างประเทศนี่คือการออกแบบที่เกิดขึ้นในประเทศ สร้างในห้องแลบของไทยทดสอบในพื้นที่ของไทย และพัฒนาโดยสมองของคนไทยโดรนที่บินได้นานขึ้น ใช้น้ำมันน้อยลงระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายล่องหนได้ และโปรแกรมอาวุธอัจฉริยะที่มีต้นทุนเพียงเศษเสี้ยวของประเทศอื่นในตอนแรก โลกไม่เชื่อเลยประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและมาเลเซียถึงกับหัวเราะเยาะแนวทางต้นทุนต่ำของไทยพวกเขาเชื่อว่าพลังจะมาจากเทคโนโลยีราคาแพงและสัญญาจากต่างชาติเท่านั้น แต่ประเทศไทยไม่ได้มุ่งเลียนแบบ มันมุ่งสร้างสรรค์แบบจำลองของไทย เน้นความยืดหยุ่นระบบของพวกเขาสามารถสร้างซ่อมแซม และอัปเกรดได้ภายในประเทศไม่มีการพึ่งพาใครไม่ต้องรอชิ้นส่วนจากต่างประเทศมันคือการปฏิวัติของความเป็นอิสระอย่างแท้จริง และเมื่อผลลัพธ์เริ่มปรากฏ แม้แต่ผู้ที่เคยสงสัยก็ต้องหันกลับมามองอีกครั้งโดรนขนาดเล็กของไทยสามารถทำงานได้ดีกว่ารุ่นนำเข้าที่มีราคาสูงกว่าถึง สิบ เท่า ระบบติดตามขีปนาวุธที่พัฒนาโดยไทยในโครงการที่ใช้งบไม่ถึง สอง ล้านดอลลาร์กลับมีความแม่นยำเทียบเท่าระบบที่ใช้เงินกว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ในที่อื่นเคล็ดลับคืออะไร ปัญญาความร่วมมือและการทดสอบอย่างไม่รู้จบของคนไทยเรื่องนี้มีมุมที่สะเทือนใจ เพราะมันสะท้อนถึงหัวใจของคนไทยความอดทน และไม่ยอมแพ้ตลอดหลายทศวรรษประเทศไทยมักถูกประเมินต่ำ ประเทศใหญ่เห็นว่าไทยเป็นเพียงประเทศสงบสุข แต่ไม่ทรงพลังทว่าภาพลักษณ์นี้เริ่มเปลี่ยนไปในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยไม่ได้แค่พัฒนาอาวุธ แต่มันกำลังสร้างความมั่นใจความภาคภูมิใจในชาติที่เกิดจากนวัตกรรม ไม่ใช่การเลียนแบบเบื้องหลังทุกสิ่งประดิษฐ์มีเรื่องราวของผู้คนที่เสียสละเพื่อประเทศ วิศวกรที่ทำงานจนดึกดื่นบนหลังคาเพื่อตรวจสัญญาณโดรนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยท้องถิ่นที่เข้าร่วมในห้องทดลองทางทหาร เพื่อสร้างระบบป้องกันประเทศที่มีประสิทธิภาพแต่ราคาย่อมเยา ชาวนาในชนบทที่ยอมให้ใช้พื้นที่ของตนในการทดสอบต้นแบบมันกลายเป็นการเคลื่อนไหวโครงการของคนไทยที่แสดงให้เห็นว่าพลังไม่ได้มาจากความร่ำรวย แต่มาจากความสามัคคีและวิสัยทัศน์ และเมื่อประเทศอื่นในอาเซียนเริ่มสังเกตความสำเร็จของไทย ก็เริ่มสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาเช่นกัน พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าบางทีพวกเขาไม่จำเป็นต้องมีสัญญามูลค่าพันล้านเพื่อปกป้องประเทศ บางทีสิ่งที่พวกเขาต้องการคือความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองในทางนี้ประเทศไทยไม่ได้แค่สร้างอาวุธ แต่มันได้จุดประกายการตื่นรู้ของทั้งภูมิภาคมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญการแสดงเทคโนโลยีป้องกันประเทศในปี สองพันยี่สิบห้า วันนั้นไม่มีใครคาดว่าประเทศไทยจะขโมยซีนจากยักษ์ใหญ่ได้เมื่อผู้สังเกตการจากทั่วโลกมาชมการเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่จากประเทศอย่างเวียดนามและสิงคโปร์ พวกเขาไม่ได้คาดหวังอะไรมากจากไทย แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้ทุกคนต้องเงียบงันประเทศไทยสาธิตระบบฝูงโดรนที่สามารถประสานการทำงานแบบเรียลไทม์ได้โดยไม่ต้องใช้ จี พี เอส ใช้เครือข่ายการสื่อสารแท้ที่พัฒนาเองทั้งหมดขณะที่ประเทศอื่นต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่และเทคโนโลยีนำเข้า ประเทศไทยทำได้ด้วยงบไม่ถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ทั้งห้องถึงกับเงียบนักวิเคราะห์การป้องกันจากสหรัฐและญี่ปุ่นยืนตะลึง มันไม่ใช่แค่เรื่องของต้นทุน แต่มันคือสัญลักษณ์ของนวัตกรรมที่เกิดจากความจำเป็นช่วงเวลานั้นกลายเป็นพาดหัวข่าวทั่วเอเชีย ระบบมูลค่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ของไทยท้าทายยักษ์ใหญ่มูลค่า สิบ ล้านดอลลาร์ และตั้งแต่นั้นมา เรื่องราวก็เปลี่ยนไปประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านที่เงียบอีกต่อไป แต่มันคือผู้นำแห่งยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศที่ชาญฉลาดและคุ้มค่าแต่นอกเหนือจากตัวเลขและเทคโนโลยี ด้านที่กินใจยิ่งกว่าคือความภาคภูมิใจของชาติประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยมองหาการยอมรับจากภายนอก บัดนี้ได้ค้นพบพลังจากภายในนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ที่เคยฝันอยากไปทำงานต่างประเทศตอนนี้กลับอยากอยู่ในไทยเพื่อสร้างสิ่งใหม่คำว่าผลิตในประเทศไทยเริ่มมีความหมายมากกว่าที่เคยมันไม่ใช่แค่สินค้าหรูหราแต่มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและความเป็นอิสระรัฐบาลเองก็ไม่หยุดอยู่แค่นั้น พวกเขาเริ่มลงทุนในด้านการศึกษาป้องกันประเทศในประเทศมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนที่มีศักยภาพ ทุกนวัตกรรมมีเรื่องราวของคนอยู่เบื้องหลังไม่ใช่แค่เครื่องจักรมีทั้งพงศธรวิศวกรซอฟต์แวร์หนุ่มจากเชียงใหม่ที่สร้างระบบเครือข่ายแก้สำหรับโดรนและณัฐยานักวิจัยหญิงที่นำทีมพัฒนาน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสำหรับยานยนต์ทางทหาร เรื่องราวของพวกเขาทำให้คนทั้งประเทศรู้ว่าความอัจฉริยะไม่ต้องใช้เงินมหาศาลแต่ต้องใช้ความเชื่อมั่นเมื่อประเทศไทยเดินหน้าปรับปรุงระบบของตนต่อไป ปรัชญาทางยุทธศาสตร์ของประเทศก็เริ่มชัดเจนพลังจากความแม่นยำไม่ใช่ขนาดแทนที่จะสร้างรถถังขนาดใหญ่หรือเรือรบมหึมาไทยกลับมุ่งเน้นที่ความคล่องตัวความลับและสติปัญญาทุกโครงการถูกออกแบบอย่างประหยัดแต่ได้ผล และในไม่ช้าแม้แต่บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอาวุธจากต่างประเทศก็เริ่มหันมาสนใจบางรายถึงขั้นยื่นข้อเสนอเพื่อร่วมมือกับไทยและในขณะที่โลกภายนอกพูดถึงความสำเร็จของไทย ภายในประเทศเองสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังเกิดขึ้นความสามัคคีประชาชนเริ่มมองเห็นประเทศของตนในแง่ใหม่ ไม่ใช่ประเทศที่พยายามแข่งขันกับใคร แต่เป็นประเทศที่กำลังสร้างเส้นทางของตนเอง มันเตือนให้ทุกคนรู้ว่าพลังที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องดัง แต่มันต้องมั่นคงและบางทีช่วงเวลาที่กินใจที่สุดคือการถ่ายทอดสดการทดสอบระบบป้องกันใหม่ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพไทยแสดงการใช้ระบบโลป้องกันที่สร้างในประเทศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อมันสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธจำลองได้สำเร็จ ฝูงชนในกรุงเทพมหานครส่งเสียงโห่ร้องด้วยความภาคภูมิใจสำหรับหลายคนมันไม่ใช่เรื่องของสงคราม แต่มันคืออัตลักษณ์ความรู้สึกที่ว่าประเทศไทยสามารถยืนหยัดอย่างภาคภูมิท่ามกลางประเทศอื่นได้ โดยไม่ต้องลอกเลียนหรือพึ่งพาใครนั่นแหละคือแก่นแท้ของ Thailand สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของประเทศที่สามารถเปลี่ยนข้อจำกัดให้กลายเป็นพลังเรื่องราวของความเชื่อ นวัตกรรมและความสามัคคีที่สามารถเอาชนะงบประมาณขนาดและความสงสัยได้และก่อนจะจบวิดีโอนี้ ผมอยากให้คุณคิดไว้สักอย่างครั้งต่อไปที่คุณได้ยินข่าวเกี่ยวกับอาวุธมูลค่าพันล้านหรือเครื่องจักรสุดล้ำ อย่าลืมว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้แสดงให้โลกเห็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ปัญญาความคิดสร้างสรรค์และความภาคภูมิใจนั้นมีค่ามากกว่าเงินทองหากคุณรู้สึกได้แรงบันดาลใจจากเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องนี้ไว้เพื่อรับชมเรื่องราวลึกซึ้งเกี่ยวกับประเทศที่ลุกขึ้นได้ด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยงบประมาณ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศไทย แต่มันคือข้อความถึงทั้งโลกว่า อย่าประเมินค่าประเทศที่เชื่อมั่นในตัวเองต่ำเกินไป